ศิลปินผู้มากด้วยลีลา คุณเพ็ญนภา ผ่องพรรณ มอบความสุขให้แฟนๆ ครับ
สวัสดีค่ะ
ปรับเทิงทัศนคติ ปรับเทิงค่าแฮง
ตอนนี้หัวหน้า
แต่นี่เฮาอยู่กันแบบระบบครอบครัวอะลุ่มอล่วย ผมก็เป็นลูกคนจนคนหนึ่ง แล้วก็บ่ได้เรียนสูง อยู่แต่กับวงหมอลำ บ่ได้เป็นนักบริหาร บ่ได้มีทฤษฎี มีแต่ประสบการณ์ล้วนๆ ทุกอย่างที่ดูแลกันทุกคนคือจากเซนส์และจากความรู้สึก บ่ได้มีหลักการอิหยังเลย เพราะว่าเฮาอยู่กันแบบบ้านๆ แต่อยากให้ทุกคนรู้สึก แล้วก็คิดอยู่เสมอว่า คือจั่งพ่อเว้า คันเฮาไปอยู่ไส บ่ว่าสิเป็นอยู่นี่หรืออยู่ไส หรือแม้กระทั่งได้เป็น ได้มีกิจการเป็นของตัวเอง ถ้าเฮาเฮ็ดงานด้วยความจริงใจตั้งใจ แล้วก็ฮักในสิ่งที่เฮ็ด ทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ว่าความสำเร็จของคนมันบ่คือกัน
บ่คือกันอีหลีนั่นล่ะ
บ่อยากให้เอาโตเฮาไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น อยากให้คิดว่าครบรอบ 1 ปี ปิดวง เช็คคืนหลังว่าปีนี้เฮาได้อิหยัง ชีวิตเฮาดีขึ้นบ่ อันนั้นคือที่สุดแล้ว โลกสมัยนี้มันกว้าง มันสิเฮ็ดให้เฮามีความคิดที่กว้างขึ้น เพราะเฮาเห็นหลายขึ้น คันเฮาเห็นหลาย คันเฮาบ่ยับยั้งชั่งใจ คันเฮาบีบตัวเอง บางสิ่งบางอย่างมันอาจสิเสียไป ผมอยากให้ทุกคนอยู่ตามหลักความเป็นจริง บ่ต้องฝืนเจ้าของอิหยังให้มันมากมาย ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ถึงเวลามันสิได้ดีเอง เฮาบ่ต้องไปอิจฉาผู้อื่น แล้วก็ต้องให้รู้จักการอภัย โดยเฉพาะเฮามาอยู่นำกันส่วนรวมนี่ ผมบอกอยู่ตลอดว่ากำลังใจที่เฮ็ดให้ผมสู้ที่สุดเลย แฟนคลับน่ะคืออีกเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญคือคนในครอบครัวของเฮาคือลูกน้อง แต่เฮ็ดวงมาปีแรก ผมก็รู้ ฮัลโหล ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนมีบุญ เพราะว่าผมลำมา 20 กว่าปี ก็ไปอยู่โชกโชนมาพอสมควร ไปลำทั่วทีป ก็ไปเห็นปัญหาของแต่ละหม่องที่ไปอยู่ มันก็เป็นไปได้ยาก ผมก็บ่ได้เป็นนักร้องดัง เพลงบ่ได้ดัง มาเฮ็ดวงก็ปรากฏว่า คนจ้าง คนมีงาน ได้ลูกน้องที่ดี ได้ผู้มาร่วมให้มันสมบูรณ์ตั้งแต่ปีแรก มันก็เลยคือจั่งเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยว่า ตั้งวงปีแรกแล้วสามารถยืนหยัดได้เลย ดวงดี ได้ทีมงานที่ดี ผมบ่เคยใช้คำแทนตัวว่าหัวหน้า แม่นบ่ครับ ผมสิใช้คำแทนตัวว่าอ้าย
อ้าย
เพราะว่าผมบ่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าผมคือหัวหน้า ผมคือเจ้านาย ผมเอิ้นทุกคนคือน้อง คือพี่ คือเอื้อย
บักอ้าย
อยากให้เฮาคิดตรงนี้ว่าเฮาอยู่นำกันแบบนี้อีหลี ผมรู้สึกแบบนี้ โดยเฉพาะปีนี้ บ่ห่วงผม มันมีโอกาสที่ต้องไป ซึ่งปกติแล้วซ้อมจั่งซี้ผมบ่ได้ไปไส แต่ว่าผมก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ คุยโทรศัพท์อยู่หมดมื้อ เพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาดี เพราะเราต้องรักษา วงหมอลำเนี่ยผมเชื่อว่าตราบใดคนอีสานยังเฮ็ดบุญ เมืองไทยยังมีประเพณีอยู่เนี่ย เฮาบ่อึดงาน หากเฮาเป็นหมอลำที่มีมาตรฐาน บ่จำเป็นต้องเปรี้ยงป้างก็มีงาน หมอลำคณะเฮาอีกอย่างหนึ่งคือเป็นหมอลำที่มีพี่มีน้อง ก็บ่เคยเปรี้ยงป้าง แต่ไปเรื่อยๆ เฮ็ดนำฮอยระเบียบวาทะศิลป์ เพราะหยัง เพราะมันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเลย คือระเบียบวาทะศิลป์สิ 70 ปีแล้ว พ่อพาเฮ็ดจั่งซี้ อ้ายก็อยู่นำเพิ่น อ้ายก็เฮ็ดนำเพิ่น เพราะว่าอ้ายอยากเป็นคือเพิ่น อยากให้วงเฮาอยู่ไปได้โดนๆ ฮอดลูกฮอดหลาน คือพี่แดง แม่แดง แต่กี้มาผู้เดียว บัดนี้เอาลูกเอาหลานมา มันก็ได้หากินนำกัน แต่ทุกคนมันต้องมีใจต่อกันนะครับ ก็บ่มีหยังหลาย ก็มีแค่นี้อีหลี อยากให้ทุกคนแบบฮักกัน มีหยังเว้ากัน ทุกคนคือคนในครอบครัว เฮาต้องเอากันไว้ก่อน เพราะว่าเฮาสิตะล่อนเดินสายนี่มันไปหากินบ้านอื่น ไปอาศัยบ้านอื่นนะครับ เรื่องเหล้ากับเรื่องยาเสพติดกับเรื่องพนันมีอยู่แค่นี้ เรื่องการทำงาน ไข้เจ็บป่วยสุดวิสัยมาลามาบอก มันมีแค่นั้นเลยนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนแบบมาเก็บ เพราะว่าผมถามแล้วแต่มื้อปฐมนิเทศว่า ทุกคนมาหาเงิน